สวัสดีค่ะ พี่น้องคุณผู้ชมช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมิค่ะ มื้อนี้นะคะสิมารีวิวอ่า อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ในการปอกอ้อยนะคะ กะสิมีด้านซ้ายก็สิเป็นมีดกีวีนะคะ ต่อมาก็สิเป็นมีดขูด อันนี้อีกอันนึงก็เป็นมีดสองคม แล้วก็เป็นกระบอกขูดนะคะ คุณผู้ชม แต่สำหรับที่อยู่บ้านเฮาใช้นะคะ หรือว่าที่ Rainumchok ชัยภูมิใช้นั่นสิใช้อันนี้นะคะสิใช้มีดกีวีนะคะ แต่อุปกรณ์ ที่อ่า เขาพากันใช้ที่เพื่อนๆที่คุณผู้ชมหลายๆคนที่อ่า พี่น้องเพิ่นใช้หลายๆคนนั่นก็เฮาก็ มีเกือบเบิดทุกอย่างนะคะใช้เกือบเบิดทุกอย่าง เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องขัดผิวนะคะ ที่เป็นตะแกรงลวดอันนั้นก็คือยังยังบ่ได้เอามาลองนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งค่ะว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดนั่นเป็นจั่งใดนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ อันนี้คือไส้มีดกีวีขูดนะคะ นี่นะคะ กำลังขูดนะคะ นี่ค่ะ เออ นี่ตากำลังขูดนะคะ ใส่มีดกีวีขูดนะคะ ซึ่งวิธีการขูดกะแล้วแต่คนที่ถนัดแบบใดนะคะ สิขูดแบบลายขวาง สิขูดแบบลายตรงก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ แล้วเราก็สิมี อ่า มีดสองคมขนาดใหญ่นะคะ ไว้ถ้าเก็บรายละเอียดในส่วนปลายนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ความถนัดอีกคือเก่านะคะ ว่าสิใส่หรือบ่ใส่นะคะ แต่บ้านเราใส่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสิพามารีวิว อ่า กระบอกขูดนะคะ กระบอกขูดอันนี้นะคะ นี่ก็คือ อ่า เดี๋ยวพามารีวิวค่ะ อันนี้คือพี่น้องเฮาเฮ็ดมาให้ลองนะคะ พี่น้องเฮาเฮ็ดมาให้ลองค่ะ พี่น้องทางสระแก้วค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาให้นะคะ เพิ่นเฮ็ดมาให้ลองใส่เบิ่ง
ว่าที่ใส่กระบอกได้กีวีแล้วหาลำละ
<laughs> ว่าสิใส่ได้บ่นะคะ นี่นะคะ <laughs> เป็นจั่งใดคะ นี่นี่นี่นะคะ มาเบิ่งนะคะ ซึ่งซึ่งอ่าผู้หญิงบ่สามารถที่ดึงได้นะคะ เพราะมันต้องใช้แรงหลาย นะคะ
นั่นไง
ฮะ
ก็เด้งออก
เด้งเด้งออกเด้อ กะที่ว่าให้เอายางรัดไว้นำหรือเปล่า เนี่ยค่ะ คือนี่คือเป็นกระบอกขูดนะคะ กระบอกขูด มันบ่ได้สะอาดนะคะบ่ได้สะอาดคือจั่งเราใช้มีดกีวีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วมันก็เป็นขุย มันเป็นขุยค่ะ มันเป็นขุยนะคะ แต่ถามว่ามันลดระยะเวลาได้บ่ก็ลดระยะเวลาได้นะคะ นี่ลักษณะนะคะ อันนี้คือพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมาฝากเพิ่นเฮ็ดมาให้ลองใช้นะคะ มันเป็นสปริงนะคะ อีกแบบนึงก็มีนะคะ อีกแบบนึงก็น้องเอามาให้ลองคือกันก็อยู่เทิงบ้านนะคะ ยังบ่ได้เอามาติดเบิ่ง จากที่ลองใช้มาหลายๆอันเนี่ยค่ะ สู้มีดกีวีบ่ได้จักอันค่ะ ในเรื่องความสะอาดของผิวอ้อยนะคะ นี่ก็ชักเข้าชักออกแบบนี้นะคะ ขวางทางเพิ่น สะเทือนทั้งวงการไปเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เบิ้งค่ะ นี่คือลักษณะของผิวอ้อยนะคะ ลักษณะของผิวอ้อย เดี๋ยว ป้าป้าลองลองเอามีดอันนั้นขูดดู นะมีดขูดอันนะมีดขูด เดี๋ยวสิให้ลองเบิ้งอันนี้นะคะ สิให้เบิ้งอันที่เอามีด อันนี้ขูดนะคะ ที่บ่แม่นกีวีเดี๋ยวรอเบิ้งนะคะ เนี่ยนะคะ อ่ะ เนี่ยเบิ้งค่ะ นี่นะคะจะออกเป็นแบบนี้เดี๋ยวย่างมาทางนี้ค่ะ บางเสา นี่นะคะ อันนี้ที่เป็นมีดขูด บ่เกลี้ยงนะคะบ่เกลี้ยง นี่ นี่ค่ะที่เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเอาอ่า ถ้าเอามีดอันนี้ขูดนะคะ นี่ อันนี้สิเป็นเอากระบอกนะคะ อันนี้สิเป็นมีดขูด มีดขูดตัวนี้นะคะ นี่เป็นมีดขูดตัวนี้ นี่สิเป็นกระบอกขูดนะคะ ที่ท้ายทำไปแล้ว บัดนี้ส่วนนี้เป็นกีวีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มาเบิ้งค่ะ นี่เป็นมีดกีวีที่เฮาใส่นะคะ กีวีอันนี้ก็หาซื้อได้ตามห้างนะคะ คุณผู้ชมสิซื้อน้ำร้านทั่วไปสิบ่ค่อยมีค่ะ ส่วนมากสิอยู่ในห้างนะคะ เป็นมีดปอกผลไม้นะคะ ไปหาเลือกเบิ้งได้ค่ะ แต่ซื้อตามร้านข้างนอก ถ้าบ่แม่นยี่ห้อนี้ ก็คือว่า ความคมความคงทนสิบ่มีนะคะ นะคะ ขูดง่ายเบาแรงค่ะ แต่ ได้แต่ก็ใช้เวลาแน่นะคะ ถ้ายังบ่คล่อง นี่ค่ะอันนี้เป็นกีวีอันนี้คือบ่ได้เก็บรายละเอียดนะคะนี่บ่ได้เก็บรายละเอียดแต่ความสะอาดของกีวีที่สะอาดกว่าซึ่งอ้อยที่เขาขูดออกมาในลักษณะของ สองสามอ่าสามอันนี้ก็คือเขาต้องทำความสะอาดก่อนนะคะบ่ได้เอาแบบนี้นะคะอันที่มันบ่เกลี้ยงเราไปเฮ็ดให้มันเกลี้ยงค่ะ อันนี้บ่ได้เอาจังซี่คือต้องเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนก่อนที่เอาไปคั้นนะคะ อันนี้คือเป็นขั้นตอนแรกๆนะคะที่ที่อ่าสู้กระบวนการผลิตน้ำอ้อยนะคะ มาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเบิ่งว่าลักษณะของกระบอกขูด อันนี้เป็นกระบอกขูดอันนี้เป็นมีดกีวี อันนี้เป็นอ่ามีดขูดนะคะเพื่อนๆก็สังเกตเบื้องผิวของ สังเกตเบื้องผิวของอ้อยก็ได้นะคะ ว่าสามอัน ทั้งสามอันนี้ของของมีดกีวีที่สะอาดกว่านะคะ นี่แหละค่ะมาท้ายทำให้เบื้องค่ะ คลิปนี้จ้ะ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขอตัวไป อ่าขูดผิวอ้อยก่อนนะคะเพราะว่ามื้อนี้ออเดอร์หลายค่ะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ